That I'm here, I'm here. Come when you want, you know.
เรารู้ว่ามีฝ่ายแสงและฝ่ายมืดต่อสู้กันมาตลอด ลูกน้องของทั้งสองฝ่ายก็คือมนุษย์ ไม่ว่าจะเป็น สิบสาม ตระกูล หรือที่ซุกซ่อนตามการเมืองของประเทศต่างๆ พวกเขาต่อสู้กันมาตลอดตั้งแต่โบราณ ตามหน้าประวัติศาสตร์ แต่ทว่าครั้งนี้มาด้วยกัน สองถึงสาม รูปแบบ ท่านจะคิดอย่างไร เมื่อฝ่ายแสงและฝ่ายมืดจับมือกัน ด้วยการเจรจาต่อรองผลประโยชน์ร่วมกัน เริ่มหันมามองที่มนุษย์ พื้นฐานเลยคือ ต่างดาวที่อาศัยบนโลกมีหลายเผ่าพันธุ์ และในหลากหลายเผ่าพันธุ์นี้ล้วนประสบปัญหาเดียวกันคือ ดาวดับ นั่นคือเหตุการณ์ที่พวกเขาเคยประสบมาก่อน ในขณะที่มนุษย์ไม่เคยประสบมา การเจรจาของฝ่ายมืดและฝ่ายแสงนั้น นอกจากจะเจรจาผลประโยชน์ส่วนตัวแล้ว การเจรจาอีกส่วนทั้งสองฝ่ายมีร่วมกันคือ การลดประชากรมนุษย์ เพื่อฟื้นฟูทรัพยากรโลกให้กลับมาก่อนที่จะสายเกินไป จากฝ่ายมืดทำการวิจัยเชื้อ และผลิตเข็มมาแก้ไขนั้น เรารู้จักเชื้อโรคนี้ดี จากการแพร่กระจายในอู่ฮั่น ขั้นแรก ตั้งชื่อไวรัสที่ก่อโรค และระบุอาการให้เหมือนกับไข้หวัด ไข้หวัดใหญ่ และโรคอื่นๆมารวมกัน ทั้งเชื้อตั้งต้นของไข้หวัดจากสเปน และเชื้อโรคซาร์ เพื่อสร้างโรคใหม่ที่อ่อนลง ผลของเชื้อที่อ่อนกว่าเชื้อเดิมนั้น จะได้ผลในการแพร่ได้มากกว่า จากนั้นปล่อยเชื้อในที่ชุมชน เพื่อให้ข่าวแพร่สะพัดอย่างรวดเร็ว สร้างความวิตกกังวลให้สังคม ต่อมาคือการรับช่วงต่อ ด้วยการหาวิธีตรวจหาโรคที่สามารถค้นหาจากสิ่งใดในใครก็ได้ เพื่อตรวจทุกคนที่เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาล โดยเฉพาะผู้ป่วยระยะสุดท้าย แล้วระบุสาเหตุการตายให้มาจากโรคใหม่นั้น ในตอนนั้นฝ่ายแสงแก้ด้วยวิธีการบิดเชื้อ คือการบิดเบี้ยวกระบวนการของเชื้อที่แพร่อยู่ ไม่ให้เข็มของฝ่ายมืดที่มีใช้ได้ผล สร้างสถานการณ์ให้กลัว เมื่อรับเข็มแล้วไม่ได้ผล ยังคงมีผู้คนล้มตายมากขึ้นเรื่อยๆ แต่เมื่อฝ่ายมืด เมื่อรู้ตัวแล้วนั้น มีการบิดเบี้ยวเชื้ออีกครั้ง เพื่อให้เกิดการสับสน เมื่อสังคมสับสน ก็สร้างวาทกรรมว่าฉีดแล้ว ถ้าติดจะไม่ลงปอดและตาย เรื่องราวไม่จบเพียงเท่านี้ ต่างดาวสายพันธุ์พรีเดียน กลับสู่ที่มั่นของตนเอง ประกาศทำสงครามทันทีก่อนที่โรคระบาดจบ นั่นเพราะการเจรจาฝ่ายมืดและฝ่ายแสงมีผลแล้ว แต่ประชากรโลกยังถูกรีเซ็ตไม่ได้ตามจำนวนที่ต้องการ สงครามจึงถูกนำมาใช้อีกครั้ง แต่เป็นเพียงการเบี่ยงประเด็นหลักเท่านั้น สนามแม่เหล็กโลกกำลังพลิกขั้ว ผลกระทบสำคัญ สัญญาณเตือนวันวินาศที่หลายๆดาวเคยประสบมาก่อน ต่างดาวรู้ว่ามีพระผู้สร้าง รู้ว่าพระองค์ทรงทำลายหลายอารยธรรมมาแล้ว ทั้งบนโลกและบนดาวของพวกต่างดาวมาก่อนหน้านี้ และรู้ว่าพระองค์ทรงน่าจะเข้ามายุ่งเกี่ยวอีกครั้ง ผ่านทางผู้ที่พระองค์ทรงมอบหมายให้ ภายภาคหน้าจะมีสงครามศาสนาขึ้นอีกครั้ง แต่ขอให้โลกผ่านสถานการณ์แกนโลกพลิกขั้วให้ได้ก่อน เมื่อเพลีเดียนจะนำยานออกจากขั้วโลกใต้ แน่นอนว่าโลกจะบอบช้ำอย่างหนัก จะมีบางประเทศหายไปจากแผนที่โลก ยานอวกาศถูกฝังอยู่ใต้ชั้นน้ำแข็ง ในภูมิภาควอลสต็อกมีการเปิดใช้งาน ทำให้อากาศบริเวณนั้นร้อนขึ้นในแอนตาร์กติกตะวันออก เมื่อยานลำนี้เลื่อนตัวออกไปเมื่อใด แผนที่โลกจะเปลี่ยน และมีการส่งสัญญาณซ้ำๆไปมาระหว่างตำแหน่งนี้ และถัดไปจากโลกไปอีก สี่พัน ปีแสง
That I'm here, I'm here. Come when you want. You know, always pray, always pray.